สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาถ่าย อ่า จัดแจกันดอกไม้ถวายเจดีย์หลวงตาเนาะ อยู่วัดบ้านนาคำ วัดศรีสุวรรณาราม บ้านนาคำนางามนี่ล่ะ กะมื้อนี้วันพระเนาะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ขันมักเป่ง นี่ล่ะหัดเอ็ดเห็นเอ็ดบ่งามปานใดกะ จั่งใดก็ขอให้ได้ไปไหว้หลวงตาก็เลยว่า ก็เลยเอามาไหว้ยามเช้า หัดเอ็ดเนาะ เห็นเอ็ดใหม่ มีทันงามปานเลย แต่กะด้วยเจอมักเนาะ เจอเอ็ดก็เลยดูรอบๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะ ดอกไม้ก็ยังบานงามอยู่คือเก่าค่ะ มองไปสิเลยก็งาม สวยงาม เหลียวเบิ่งดอกไม้ดอกตอก ฝนตกดีดีปีนี้ นี่คือหน้าเจดีย์หลวงตาเนาะ ตรงที่ลานหน้าเจดีย์หลวงตา ปลูกดอกไม้อ้อมไว้บาดนี้กะ เม็ดมันหล่นลงมา มันก็เลยมีเป็นแถวเป็นแนว มันหลาย หลายเกิน พุ่นละคิดว่า ถ้าฝนหมดซะก่อนสิมาจัดใหม่ เอ็ดใหม่ ก็สวยงาม เป็นพุ่มเพอพุ่มมัน เป็นแถวเพอแถวมัน รีวิวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หั่น รีวิวดอกไม้งามๆสวยๆ เฮามันไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่เลยเนาะ ก็เลยเอาดอกไม้สวยๆที่มีอยู่นี่แหละให้เบิ่ง อันนี้ก็รอบๆโบสถ์ของไทเฮาเนาะ สวยงามคือเก่า ดูสะอาดหูสะอาดตา เหลียวไปก็ อืม งาม เอาบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ แต่หญ้าก็เขียวสด รอบๆคือกัน เช่นมันมีเทอัน พื้นรอบๆนี่ก็ โอ้ย หกบานเผลอละวะ พุ่นทางพุ่นก็มาตอง มาตองหวานหรือมาตองส้มเนาะ อันนั้นเนาะ มีท่านได้ซิมจักเธอ <laughs> ตรงนั้นก็เป็นพุทธสถานหน้าศาลาการเปรียญเนาะ ของวัดบ้านนาคำนางาม ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะคะ คอยไปไกลๆ แต่เก่ามีดอกคูณเนาะ ดอกคูณหลาย บ้านนี้ดอกคูณยาบานแล้วก็ดอกบานชื่นนี่ล่ะ บานชื่นแล้วก็กระดุมทอง แต่ดอกสีม่วงนี่จักเป็นดอกปะเหลอ งามงาม คันถ้าได้หลายๆก็งามของเพิ่นคือกันเด้เนาะ ม่วงนี่ก็ได้ อันนี้เหลืองๆนี่ก็กระดุมทอง อันนี้ขาวๆนี่จักแม่นเพลอ อันนี้ก็ได้งามของเพิ่นอยู่คือกัน นี่ก็ได้ งามงาม คันเพิ่นมักดอกไม้ละงามดอกเนาะ เห็นดอกไม้ ผู้ข้าก็เห็นดอกไม้ก็งามโลด เป็นคนมักดอกไม้ดอกตอก สวยงาม เบิ่งยามเลิกงามยามนั้นจ้าพี่น้อง อันนี้เจดีย์หลวงตาทองเนาะ พ่อของยายแก้วนี่ล่ะ ถ่ายเอาเบิ่ง มื้อนี้ท้องฟ้าสดใส ฝนน่าจะมีตกเนาะกลางเว็น เมื่อวานนี่ก็ตอนคืนก็ยังเอาอยู่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาให้เบิ่งสวยๆงามๆนี่ล่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้เอ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่ง ม่วนๆคักๆก็ดี ต้องมีละสักวันได้ไปเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ยายแก้วไปรับพรจากครูก่อน สวัสดีค่ะ